พอดีผมไปดูหนังเรื่องหนึ่งมานะครับ เป็นหนังฮ่องกงนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่ามีเรื่องราวเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องกรรมของคนที่มีบาปกลางฝ่ามือนะครับ ซึ่งมันคล้ายกันมากเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณคนและผู้ที่มีกบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับว่าทุกคนที่เมตตารับชมที่ทุกคนตามคลิปได้แล้วสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนได้ดูคลิปเนี่ยก็ได้สร้างบารมีของผมไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่กาญก็แค่ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเงียบสงบดีนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาทำศาลาที่สุขในชานการ์เด้นนะครับเอาไว้ให้คนที่เวลามานั่งรอแล้วต่อไปผมจะทำเป็นที่นั่งสมาธิขอขมากรรมกันนะครับแล้วจะเป็นอาทิตย์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วผมเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะแจ้งนะว่าใครอยากจะมานั่งสมาธิฟังธรรมหรือมาถามเรื่องกรรมก็มากันได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องกรรมอันหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับ หนังเรื่องนี้ ซึ่งถามว่าผมดูแล้วบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากจะดูก็ไปดู Netflix นะครับบอกเลยน้ำตาแตกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งนะครับคือเด็กคนนี้ถามว่าเกิดในพ่อแม่จนเหรอถึงน่าสงสารไม่ใช่ พ่อแม่เขาเป็นคนที่มีฐานะแล้วก็มีเงินด้วยมีร่ำรวยด้วยนะทุกอย่างนี่ดีหมดเลยนะผมบอกเลยนะ คือตอนแรกๆพ่อเขาอาจจะเป็นคนที่ลำบากแต่หลังเขาด้วยความทะเยอทะยานขยันอะไรเงี้ยก็ร่ำรวยนะเมียเขาก็แม่ก็เป็นคนที่มีฐานะดีนะ เด็กคนนี้มีน้องเป็นน้องชายก็คือมีลูก น้องชายตัวเองก็เป็นพี่คนโตนะเด็กคนนี้ น้องชายเรียนเก่งกว่าแล้วก็ทุกอย่างเก่งหมดเลยทั้งดนตรีทั้งการเรียนนะส่วนพี่คนโตเนี่ยพี่ชายเนี่ย ไม่เอาไหนเลยสักอย่างเลยเรียนก็ไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยทุกอย่างเลยดังนั้นพ่อถึงจะ รักน้องชายมากกว่าแม่ก็รักน้องชายมากกว่าทุกอย่างครูเคออวยน้องชายหมดเลยส่วนพี่ชายคนเนี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองก็เจียมเนื้อเจียมตัวนะก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ฉลาดก็ไม่เก่งเท่าน้องนู่นนี่นะ แต่ก็พยายามแต่พยายามยังไงก็สอบตกทุกครั้งที่คะแนนออกมาน้องชาย ก็ พ่อแม่ก็ชมตัวเด็กคนนี้พี่ชายโดนตีตลอดเลยนะครับไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนล้อโดนครูล้อโดนทุกอย่างกดดันทุกอย่าง เด็กคนนี้ถามว่าทุกข์ไหมเครียดไหมรู้เลยว่าตัวเองอ่ะเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีความสุข ถามว่าเด็กคนนี้มีบุญวาสนาไหมมีบุญวาสนาสิเกิดมาพ่อแม่สบายแล้วรวยด้วยนะ ทุกอย่างเอื้อมาหมดเลยนะ แต่กรรม เจ้ากรรมนายเวรเห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรยังไงเจ้ากรรมนายเวรไปแฝงพ่อเขา ไปแฝงคนรอบข้างไปแฝงครู ถามว่าไปแฝงแม่ไหมเขาไม่ได้แฝงแม่หรอกเพราะแม่ก็สงสารเขาส่วนน้องชายล่ะน้องชายก็ไม่ได้สนใจใยดี แต่พ่อเนี่ยกดดันทุกอย่างทั้งทุบทั้งตีทั้งตบทั้งอะไรทุกอย่างเคี่ยวเข็นให้เด็กคนนี้ ขยันเรียนแต่เด็กคนนี้ก็ทำไม่ได้สอบตกสอบตกก็พยายาม ด่าลูกทุกวันลูกก็บอกว่าหนูผมจะพยายามให้สอบได้ที่15นู่นนี่แต่สุดท้ายก็เรียนแล้วก็ตกตกตกซ้ำชั้นอ่ะง่ายๆจนวันหนึ่งพ่อก็เลยเรียกมาคุยบอกว่าแกโตขึ้นแกจะทำอะไรได้แกมันไม่เอาไหนอย่างเงี้ยฉันจะไม่ตีแกละตีไปแกก็เท่านั้นเพราะเด็กคนนี้ถือไม้แขวนเสื้อไอ้ไม้ตีไม้ปัดฝุ่นน่ะ ไม้ขนไก่จะไม่ให้พ่อตีพ่อบอกว่าต่อไปนี้กูไม่ตีมึงละ กูตีไปมึงก็ดื้อด้านอ่ะมึงก็ทำอะไรก็ทำแล้วกัน เด็กคนนี้ก็รู้ตัวเองเลยว่าโห แบบเหมือนกับว่าสุดๆอ่ะก็มานั่งเขียนไดอารี่แล้วก็ระบายว่าดีใจนะที่พ่อไม่ตีแล้วนู่นนี่แล้วนะแต่ก็รู้สึกเสียใจนู่นอะไรก็ว่าไปนะระบายไป เด็กก็พยายามขยันนะครูก็พ่อแม่ก็เอาครูมาสอนเปียโนมาสอนพิเศษก็ไม่ได้เรื่องห่วยแตกไม่ได้เรื่องพวกคือเด็กมันห่วยจริงนะพูดตรงว่าห่วยจริงอ่ะ แต่ถามว่าทำไมพ่อถึงคะยั้นคะยอขนาดนั้นรวยขนาดนี้อ่ะแล้วทำไมถึงขั้นคะยั้นคะยอลูกขนาดนั้นอ่ะเป็นเพราะกรรมของเด็กคนนี้อ่ะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าสุดท้ายเด็กคนนี้ถูกกดดันไปโรงเรียนครูก็ดูถูกหัวเราะนักเรียนซ้ำชั้นเพื่อนก็หัวเราะ ผมบอกเลยนะเป็นเด็กอายุ10 ขวบเนี่ยนะเจอแบบเนี้ย ผมบอกเลยเด็กคนนี้ก็เครียด ไม่มีความสุขแต่ถามว่าเด็กคนนี้สุดท้ายทำยังไง บั้นปลายของเด็กคนนี้สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นไปบนตึก แล้วก็ขึ้นไปทุกครั้งอ่ะขึ้นไปขึ้นไปจนวันหนึ่งสุดท้ายก็มันเหมือนก็โดนสุดท้ายโดนหนักๆอ่ะ ก็โดดตึกตาย10 ขวบโดดตึกตาย ถามว่าทำไม เพราะถ้าดูเรื่องกรรมของเด็กคนนี้พอเรามองย้อนกรรมไปเด็กคนนี้เป็นเพราะในอดีตชาติเด็กคนนี้เคยทำกรรมกับเพื่อน แล้วกดดันเพื่อนให้เพื่อนต้องฆ่าตัวตายดังนั้นแรงกรรมก็เลยไปแฝงพ่อเขาให้พ่อเขามากดดันกดนู่นกดนี่แต่ถามว่าตัวพ่อรู้ไหมว่ากดดันลูกพ่อไม่ได้รู้ว่ากดดันลูกเพราะพ่อคิดว่าหวังดี อยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกขยันอยากให้ลูกเก่งก็เอาคนมาสอนเอาคนมา เอาหาครูมาให้พยายามนู่นนี่วางบอกว่าถ้ามึงสอบได้15จะพามึงเที่ยวดิสนีย์แลนด์ถ้ามึงอย่างงุ้นอย่างนี้พ่อเขาพยายามให้นะเห็นไหมเขาไม่ใช่ไม่ให้ไม่ใช่ว่าไม่รักลูกนะแต่ความรักของพ่อมันไปเป็นรูปแบบกดดันลูกโดยที่พ่อไม่รู้ตัว เป็นเพราะอะไรเพราะแรงกรรมมันไปแฝงพ่อให้พฤติกรรมกับพ่อทำกับลูกแบบนี้พ่อรักลูกไหมรักครับผมบอกเลยรักในเรื่องผมบอกพ่อรักลูก พ่อพยายามให้โอกาสลูกหลายครั้งมากเลยแต่สิ่งที่พ่อกระทำกับลูกมันเป็นพฤติกรรมกรรมบางอย่างที่เด็กคนนี้ในอดีตชาติเคยทำกับเพื่อนในอดีตชาติไว้ มันเลยกดดันเด็กคนนี้สุดท้ายเด็กคนนี้ก็ฆ่าตัวตาย ถามว่าไอ้กากบาทกลางฝ่ามือมีบารมีจริงไหมผมบอกเลยเด็กๆผมก็โดนกดดันอย่างเงี้ย แม่งมีพี่น้อง4 คน กูเป็นลูกคนโตโดนตีก่อนเลยเวลาเรียกทำงานอะไรก็ไอ้บิ๊กก่อนเลย ไอ้บิ๊กเสร็จพอไอ้บิ๊กไม่ทำไอ้บิ๊กโดนเลยแต่พอเรียกน้องน้องไม่ทำ ก็ได้บ่น บอกโอ้ยไม่มาใช้แล้วเมื่อ มาใช้บิ๊กเดะใช้บิ๊กเดะเสร็จปุ๊บ น้องผมไม่เคยเรียกผมพี่เรียกไอ้บิ๊กกันทุกคนคิดดูเลยผมงงไหม คิดดูผมเลี้ยงลูกสองคนนะ ลูกผมสองคนนะ เขาไม่ได้เจอเหมือนที่ผมเจอเลยผมบอกเลยดังนั้นถามว่าเมื่อก่อนผมน้อยใจไหมน้อยใจเด็ ถามว่าทำไม เวลาน้องมันขี้เกียจ ผมลากมันมาถูห้องตามเวรของมันมันไม่ทำผมตีมันมันร้องไห้ไปฟ้องแม่แม่มาตีผมมาขังผมผมบอกตีผมทำไมก็มึงรังแกน้องมึงตีน้องรังแกอะไรมันเวรมันไม่ทำอ้าวมึงเป็นอาเฮียมึงก็ต้องทำบอกอ้าวก็ทำแล้วก็มึงอยากเกิดมาเป็นพี่คนโตทำไมอ้าวซวยกูอีกคิดดู แล้วถามว่าทำไม ทีเวลาผมไม่ทำแม่เรียกผมไม่ทำผมโดนไม้ แขวนเสื้อบ้างไม้ตีแมงวันบ้างบางทีถ้าคว้าอะไรได้ก็โดนนั่นแหละผมบอกเลย แต่น้องเวลาเรียกไม่ทำ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นป่ะ ถามว่ามันน่าน้อยใจไหมมันน่าน้อยใจผมบอกเลยธรรมชาติเลยคิดดูแล้วกัน วันหนึ่งมีป้าคนหนึ่งมาซื้อสังฆภัณฑ์ที่บ้านป้าคนนี้รวยแล้วเขาก็รู้จักหลวงพ่อคูณเขาก็พาผมกับพ่อไปเข้าไปหาหลวงพ่อคูณ ป้ามาถึงซื้อของเสร็จบอกหน้าแม่ผมบอกแม่ผมว่าเนี่ยเราลำเอียงนะแม่ผมงงเลยอะไรวะอยู่ๆมาว่ากูลำเอียง แม่ผมบอกว่าป้าไม่เคยลำเอียงเขาบอกใครบอกเธอนะไอ้ลูกคนที่เขาคอยช่วยเธอนะเธอไม่รักไม่ห่วงมัน ส่วนไอ้ลูกที่ขี้เกียจนะเป็นห่วงมันจังเลย ช่วยมันจังเลย แล้วแม่ผมบอกอะไรหรือเธอพูดอะไร ก็เนี่ยลูกคนโตคอยช่วยเธอเธอลำเอียงเที่ยวตีมันอ้าวก็มันเป็นพี่อ่ะมันต้องเสียสละ คิดดู เห็นแรงกรรมไหมเห็นแรงกรรมไหมแรงกรรมไปแฝงให้แม่ผมคิดแบบนี้เห็นไหม ถามว่าตอนนี้ผมรู้กรรมแล้วผมน้อยใจแม่ไหมผมรู้กรรมผมไม่น้อยใจแม่หรอกผมรู้เลยความคิดแม่ผมพฤติกรรมบางอย่างเป็นเพราะพลังงานกรรมมันไปแฝงไม่ใช่วิญญาณสิงโตนะ สิงโตมันไปเกิดถึงไหนละแต่แรงกรรมเนี่ย มันไปแฝงสิงโต ไปแฝงแม่ผมให้แม่ผมทำกับผม ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่า กรรมของเด็กคนนี้หรือกรรมของคนมีกระบะกลางฝ่ามือทุกคนที่แม่งไปดูมาบอกเนี่ยถูกอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกเลยนะผมกล้าฟันธงเลยนะไม่มีใครรู้เรื่องการปากกาฝ่ามือ เหมือนที่ผมรู้ผมบอกเลยเพราะมันมีในตำราผมบอกเลยดังนั้นคุณจะเชื่อใครก็เชื่อไปผมไม่ได้ซีเรียสเพราะผมไม่ได้ไปมีผลประโยชน์อะไรอยู่แล้วแต่ถ้าอยากจะดูกรรมฟรีผมก็มาที่สุขในชังกระเด้นผมก็ดูให้ฟรี ดังนั้น ผมจะบอกอย่างหนึ่ง ป้าคนนี้เขารู้เรื่องว่าโอเคแม่ผมยังเรื่องนี้ใช่ไหมว่าแม่ผมลำเอียงอะไรก็ตามแต่ป้าคนนี้ไม่รู้กรรมผมไงว่าที่ผมไปเจอแม่ผมลำเอียงนู่นนี่หรือทำกับผมอย่างนี้เป็นเพราะผมมีกรรมอะไรไงดังนั้นมันถึงแก้วิบากกรรมที่ตัวผมเองไม่ได้ ตอนนั้นถ้าป้าเขารู้วิบากกรรมเหมือนที่ผมรู้บอกทุกคนนะป่านนี้ดวงชะตาผมไปมโหฬารถึงเมืองไหนแล้วผมบอกเลยไม่เสียเวลาหรอกผมบอกเลย โคตรเสียดาย ดังนั้นในโลกนี้มันถึงไม่มีนอกจากพระอรหันต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันถึงไม่มีใครมาบอกแล้วว่าเราเจอวิบากกรรมนี้เพราะกรรมอะไรไงดังนั้นป้าเขารู้ว่าแม่ผมทำกรรมนี้เพราะลำเอียงงี้แต่ไม่รู้ว่าที่ไอ้บิ๊กมันเจอเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่าที่มันเคยทำกับสิงโตมึงถึงเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าบอกผมแบบนี้นะดวงผมเปลี่ยนแบบนี้เร็วกว่านี้เยอะเลยผมบอกเลยหรืออาจจะผมอาจจะไม่ได้แต่งงานผมอาจจะบวชไปเลยก็ได้ตอนนู้นนะ ถ้าผมรู้กรรมนี้นะผมบอกเลยผมไม่เสร็จมาผมไม่ได้แต่งงานหรอกผมบอกเลย อ่ะมาเรื่องที่สอง ถามว่าเรื่องที่สองคือเรื่องเป็นเรื่องต่างประเทศกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะเล่าใครอยากจะอุดหนุนผมกำลังสร้างศาลาถ้าอยากจะอุดหนุนนะไม่ต้องบริจาคแต่อุดหนุนก็ได้อันนี้คือ เป็นเทียนหอมอธิษฐานฌานนะเป็นไข่ถั่วเหลืองอันนี้ประจำวันเกิดนะจะมี9สี9กลิ่น9วันนะมีพลอยนาคราชด้วยแล้วก็มีจี้อันนี้เขาไปห้อยคอได้ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะอันนี้450ตามวันเกิดเลยอันนี้เทียนรวยเหมือนเดิมใครอยากจะเอาไปอธิษฐานนั่งสมาธิขอความร่ำรวยอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็จะมี4แบบนะรวยรวยสมหวังรักราบรื่นไร้โรคภัยรุ่งการงานนะครับอันนี้ก็การไม้หอม อันนี้ก็จะขวดใหญ่หน่อยอันนี้450ก็จะมีจี้ให้ด้วยแล้วก็มีดอกไม้เวลาแบบใส่เข้าไปดอกไม้ก็จะหอมบานตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมชานฟลาเวอร์แบบมีสร้อยนักกะลาอันนี้390นะฮะก็จะหอมแน่นอนรับประกัน 1,000,000%มาเรื่องที่2เป็นหนังฝรั่ง หนังต่างประเทศถามว่าเรื่องนี้คืออะไรคือหนังเรื่องนี้มันเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ยังไงคือก็มี ตัว ของคนที่เป็นไอ้นั่น นักไอเป็นทหารเขาก็กลับมาจากทหารสงครามเขาก็มาที่บ้านมาหาพ่อแม่มาหาแม่เขา แม่เขาก็โอเคก็จะเตรียมผู้หญิงไว้ให้เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นเด็กลูกเลี้ยงที่ ตอนหลังพ่อแม่เขาตายแล้วก็แม่ของทหารที่เขาก็เลี้ยงมาจนโตเป็นสาวก็เลยคิดว่าจะให้ลูกชายแต่งงานกับคนนี้ แต่ว่าพอวันหนึ่งไปที่โบสถ์ผู้หญิงคนนี้ลูกเลี้ยงคนนี้ก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่โบสถ์แล้วรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ เขาคลั่งศาสนาเหมือนกันก็เลยอยู่ๆก็ไปถูกใจกันแล้วก็รักกันเว้ยแล้วก็แต่งงานกัน กรรมมันพาให้ผู้หญิงคนนี้ลูกเลี้ยงน่ะถูกชะตากับคนสอนศาสนาเนี่ยคนที่คลั่งศาสนาเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปมีลูกถามว่ามันมีกรรมยังไงคือ ผู้หญิงคนนี้มันกรรมมันต้องเจอวิบากกรรมก็คือ พอมีลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็คลั่งศาสนามากคลั่งไปคลั่งมาคิดว่าตัวเองมีพลังพระเจ้า นึกออกไหมคิดว่ามีพลังพระเจ้าเพราะว่าเที่ยวคลั่งพระเจ้าขอพรพระเจ้าดูนี่ดูนี่อะไรก็ตามพอคลั่งไปเหมือนกับคนที่มีองค์เทพอะคลั่งคิดว่าตัวเองมีจิตสัมผัสมีญาณที่มีพลังเทพอะ มันก็เลยคิดว่าตัวเองอยู่ในห้องโดนขังตัวเองอยู่ในห้องเพราะว่าอยู่ๆก็เอาแมงมุมมีพิษมาเพื่อต้องการให้รู้ตัวเองนั้นไม่กลัวแมงมุมแล้วอะไรเงี้ยจากที่เคยกลัวเป็นเพราะพระเจ้าทำให้ไม่กลัวแมงมุมเสือกมีพิษทำให้ตัวเองหน้าบวมก็เลยอับอายขังตัวเองอยู่ในห้องด้วยความที่มันเหมือนขังตัวเองอยู่นานๆแล้วมันก็เลยบ้าคิดว่าตัวเองมีพลังพระเจ้าพอออกจากห้องมาก็คิดว่าตัวเองมีพลังพระเจ้าจริงก็พาเมียขับรถไป แล้วก็ทิ้งลูกไว้กับแม่เลี้ยง พอพาเมียขับลูกไปเสร็จไปถึงที่ที่หนึ่งก็บอกให้เมียว่าตอนนี้เขามีพลังพระเจ้านะเขาพระเจ้าสื่อสารกับเขาเรียบร้อยแล้วเขาสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหมเหมือนพวกร่างทรงไหมเสร็จ เมียก็เผลอมาสวดขอพระเจ้ากันพอเมียเผลอแม่เอาไขควงแทงคอเมียตายเลยเสร็จแล้วบอกว่า จงฟื้นด้วยพลังของพระเจ้าจงฟื้นจงฟื้นจงฟื้นสุดท้ายมันก็ไม่ฟื้นไง พอไม่ฟื้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ผู้ชายนี่ก็ขับรถพยายามจะหลบหนีไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไปเจอฆ่าเหมือนกันก็ตายทั้งผัวทั้งเมียตายนะเห็นไหมว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น กรรมมันพาผู้หญิงคนนี้ แทนที่จะได้แต่งงานกับไอ้แม่ลูกแม่เลี้ยงที่เป็นทหารมันพามาเจอกับอะไรมาเจอกับ ไอ้ตัวของผู้ชายคนนี้ที่คลั่งศาสนา แล้วก็ต้องมาฆ่าแล้วตัวเองก็ตายนั่นเป็นกรรมมันพามาส่วนลูกของ ผู้หญิงที่เป็นลูกเลี้ยงคนนี้ ถามว่าโตขึ้นเป็นสาวทำยังไงพอโตเป็นสาวแล้วมันก็แปลก มันมีพลังงานบางอย่างทำให้ลูกสาวเนี่ยคลั่งศาสนาเหมือนกันเหมือนกับพ่อแม่เลยแปลกมากเลยทั้งที่ตอนเล็กๆอ่ะพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงนะไอ้เลี้ยงแม่เลี้ยงน่ะเลี้ยงจนโตนะแต่โตมาแล้วก็คลั่งศาสนาเหมือนกันแล้วก็ไปพบรักกับคนในโบสถ์เหมือนกัน แล้วคนในโบสถ์ก็ ปี้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยปี้ไอ้ลูกคนเนี้ยพอปี้คนเนี้ยเปิดปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็ท้องพอท้องเสร็จก็ไปบอกคนศาสนาว่าเนี่ยท้องคนศาสนาก็บอกว่าแปลออกซะเธออับอายนู่นนี่ไม่ใช่จะประจานเธอนู่นนี่ ก็เลย เสียใจผูกคอตาย กลายเป็นครอบครัวที่ตายหมดเลยเห็นไหมว่ากรรมมันพยายามดึงคนที่มีกรรมเหมือนกันกรรมพฤติกรรมคล้ายๆกันพามาอยู่ร่วมกันดังนั้นเราเนี่ยจะรอดจากกรรมเนี่ยลำบากมากเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ผมนึกบอกว่าอ้าวอาจารย์ถ้าไม่คนไม่มารู้กรรมกับผมก็ต้องรับกรรมถูกต้องไงมันเป็นเรื่องปกติแล้ว แล้วอันนึงสังเกตไหมว่าที่ผมบอกเลยว่า สมัยเนี้ย มีคนบอกว่าเนี่ยเห็นจิตสัมผัสเห็นวิญญงเห็นญาณเห็นพงเห็นผีทุกคนก็ไปฮือฮาว่าเนี่ยคนนั้นเห็นผีคนนี้เห็นผีลงโซเชียลลงออกทอรายการ ผมถามหน่อย เห็นผีแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรผมถามก่อน เขาบอกเขาเห็นผีอ่ะ เขาให้ปัญญาคุณไหม หรือให้ความงมงายคุณเขาเห็นผีเขาสามารถบอกคุณไหมว่าคุณลงทุนในหุ้นอันนี้ได้หุ้นตัวนี้จะขึ้น เห็นผีแล้วทำให้คุณลงทุนในกองทุนหรือลงทุนในทองคำแล้วขึ้น หรือเห็นผีแล้วช่วยคุณบอกว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจอันนี้นะคุณจะรวยคุณตอนนี้คุณอย่าทำธุรกิจนะเดี๋ยวคุณจะเจ๊ง เห็นผีแล้วบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย จะต้องซื้อหุ้นซื้อทำการค้าทำอะไรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตอนนี้อุปสรรคในธุรกิจมันเป็นเพราะอะไรอย่างนี้เขาให้ปัญญาคุณไหมถ้าเห็นผีแล้วโง่งมงายอย่าเห็นดีกว่า เอาเวลาไปฝึกตัวเองให้มีความรู้ความสามารถคุณเห็นคนรวยๆไหม เห็นคนแบบว่าที่เขาเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเขารวยอ่ะคุณอยากรวยไหมถ้าคุณอยากรวยคุณไม่ต้องสนใจพวกเห็นผีหรอกผมบอกเลยเห็นผีมันสร้างให้ตัวเองดูเป็นผู้วิเศษเพื่อจะได้เรียกรายได้หรือเงินจากพวกคุณด้วยความเชื่อว่าคุณเป็นผู้วิเศษ หรือว่าคนนั้นเป็นผู้วิเศษจะได้ขายของกับคุณแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเขาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงต้องดลใจช่วยให้คุณนั้นบอกคุณได้ว่าเฮ้ยคุณทำธุรกิจอันนี้สิ บอกเลยพวกเห็นผีคุณบอกเลยหุ้นตัวไหนจะขึ้นให้ซื้อล่วงหน้าได้ไหมทองจะลงวันไหนจะขึ้นตอนไหน อันนี้นะหวยจะออกวันไหนหวยออกเลขอะไรรางวัลที่หนึ่งออกเลขอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าเห็นถ้าเห็นผีแล้วบอกถามผี ผียังมีความจนความรวยของผีแล้วคนตายไปกลายเป็นผี คนที่ตายกลายเป็นผีบางทียังมีกรรมไม่มีบารมีเลยแล้วจะมาช่วยอะไรเราได้ ดังนั้นเห็นผีมีประโยชน์อะไรอย่าไปหลงงมงายถ้าเห็นผีแล้วเนี่ยคนนั้นเกิดปัญญาเกิด ว่าวิบากกรรมทำให้ต้องเป็นผีอันนี้เกิดปัญญาอันนี้มีประโยชน์ แต่ถ้าไปเยินยอพวกเห็นผีบอกเนี่ยเห็นวิญญาณเห็นผีแล้วผีได้อะไร ถามตัวเองก่อนไปดูพวกเนี้ยรายได้พวกเนี้ย ได้อะไร บางคนบอกว่าไปเห็นผีบอกว่าเนี่ยลูกวิญญาณลูกที่ตายมานั่งร้องไห้ ไปทำให้เขาทุกข์ซ้ำซากทำไม ควรใจเขาปล่อยวางมึงไปทำให้เขาเนี่ยซ้ำซากคนที่โดนผีเข้า ผีเข้าแล้วทำไมอ่ะ มันเข้าจริงหรือเข้าเป็นเพราะว่าเขาจิตเขาตกบางครั้งจิตเขาตกจิตเขาวิตกกังวลอ้าวจ้าแล้วคนสายมนต์ดำมีจริงไหมสมัยก่อนมีจริงแต่สมัยนี้อ่ะผมไม่ค่อยเชื่อหรอกถามว่าทำไมเขมรน่ะถ้ามันมีจริงอ่ะมันคงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นอ่ะง่ายๆพูดตรงๆป่านนี้พัฒนาไปแล้วทำไมไม่ให้ผีอ่ะไปทำให้ไอ้ทำอ่ะมันลดภาษีอ่ะ ถ้ามีอิทธิฤทธิ์จริงอ่ะทำไมไม่ให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองอ่ะ ทำไมทำนายแต่ของเหตุเพศภัยไม่ดีอ่ะ ทำไมไม่พยายามสื่อกับเทวดาช่วยประเทศไทยดีอ่ะ บอกว่าเนี่ย ท่านโยมช่วยอย่างนี้ทำไมไม่บอกท่านโยมช่วยให้ประเทศไทยมันเจริญรุ่งเรืองอย่ามีอุทกภัยล่ะอ๋อมันเป็นวิบากกรรมอ้าว แล้วอย่างนี้มันจะบอกประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์ คือเราต้องรู้แล้วต้องให้มีประโยชน์ดังนั้นโอเคอย่างโอเคตอนนั้นผมจะซื้อที่ผมอยากจะซื้อที่ข้างๆองค์พ่อบอกว่าเราซื้อที่ไป เราต้องลงทุนไปอีกกว่ามันจะได้ดอกผลแล้วเงินที่ลงไปในที่แล้วก้อนหนึ่งต้องลงเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อสร้างประโยชน์แล้วมันไม่ใช่ว่าจะได้ดอกผลจากการที่เราลงทุนไปมันจะคุ้มค่าไหมแต่ถ้าเราเอาเงินตรงนี้ ไปทำอย่างอื่นที่มันก่อเกิดดอกผลได้ทันทีมันดีกว่าไหม อันนี้สิเทวดาต้องให้ความคิดแบบนี้ ต้องให้ปัญญาแบบนี้ถึงจะถูก ไม่ใช่ดึงไปงมงายตอนแรกอะถ้าเกิดไม่งั้นผมก็อยากได้ที่ข้างๆผมก็ซื้อแล้วแต่ท่านบอกว่าเราซื้อที่เราได้ที่เราต้องเสียเงินในการถมต้องสร้างแล้ว ทำแล้วสร้างแล้วมันจะได้เงินก่อเกิดรายได้ทันทีไหมถ้าไม่เงินตรงนี้เอาไปสร้างดอกผลอย่างอื่นดีไหมไปฝากประจำซื้อกองทุนหุ้นปันผลดีไหม เทวดาต้องบอกอย่างนี้ต้องนำทางอย่างนี้ถึงจะถูก ไม่ใช่ดึงเราไปงมงายไปโง่ๆเราอย่าหลงเป็นเหยื่อคนที่อ้างตัวเองมีอิทธิฤทธิ์แล้วเอาเงินออกจากกระเป๋าเราผมบอกเลยมาที่สุขในชาการ์เด้นผมดูให้ฟรีไหมก็มาทุกคนก็มาฟรีก็ไม่ได้ลำบาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเชื่อใครเราต้องมีปัญญาเพราะเวลาเราไม่มีเงินไม่มีใครช่วยเรา มีแต่ลูกเมียที่อยู่กับเราพ่อแม่ที่อยู่กับเราเท่านั้นไอ้พวกที่เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์น่ะมันทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นอย่าบอกนะว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองผมบอกเลยดังนั้นตัวคุณเองต้องพึ่งตัวคุณเองและเงินในกระเป๋าคุณเท่านั้นที่จะช่วยคุณ ไม่มีใครมาช่วยคุณเลยถ้าคุณไม่มีเงินคุณมีเงิน เดี๋ยวเพื่อนมาเอง คุณมีเงิน คุณไปไหนคุณไม่เครียดลูกเมียไม่เครียด ผมบอกเลยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ตาทิพย์หูทิพย์ มีประโยชน์อะไร มันทำให้คุณได้เงินไหมถ้าคุณไม่ไปหลอกลวงเขาอ่ะคุณต้องได้ปัญญาอันนี้มีประโยชน์ผมบอกเลยว่าบางทีผมเกือบจะเสียเงินไปต่างๆนานาโดยที่บางทีเราพอเรามีเงินเราอยากจะได้ไงบางทีถ้าผมไม่มีองค์พ่อคอยเตือนสติผมก็อาจจะเสียเงินไปโดยไร้สาเหตุนะอย่างเช่นซื้อที่ตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า เราอ่ะต้องสร้างบารมีให้มันมากพอเพราะบารมีมันจะเป็นตัวโอบอุ้มทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองและรายได้ที่เข้ามาสติปัญญามันเป็นตัวที่ทำให้เรามีรายได้หลายทางและเพิ่มขึ้น ถ้าเราเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเราก็จะเป็นเทวดาที่เป็นมิตรแต่ถ้าเราไปเชื่อพวกที่งมงายโง่ๆเราจะถูกมิจฉาชีพหรือถูกไอ้พวกสัมภเวสี เทวดาที่เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิมาหลอกให้เราโง่งมงายเพื่อเป็นเหยื่อของมาร เราอย่าเป็นเหยื่อ เศรษฐกิจแบบนี้อันตรายอะไรที่เอาเงินออกจากกระเป๋าเราต้องคิดเยอะๆผมบอกเลยถ้ามีตาทิพย์หูทิพย์เห็นพงเห็นผีไปเซเว่นไปห้างหยิบของฟรีไหม ผมบอกก่อนค่าน้ำค่าไฟผ่อนบ้านผ่อนรถค่าน้ำมันถ้ามีตาทิพย์ไม่ต้องจ่ายไหมดังนั้นอย่าไปสนใจ มีเงินมีปัญญาหาเงินได้หารายได้ได้แก้ปัญหาชีวิตได้เกิดจากการนั่งสมาธิกรรมฐานเข้าใจกรรมเข้าใจความรู้ความสามารถของเราดูจิตตัวเองดูความสามารถตัวเองดูว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราปัญหาเกิดจากอะไรเราจะแก้ปัญหาได้ก็ใครอยากดูกรรมฟรีก็มาที่ศูนย์ฌานการ์เด้นก็ยังดูให้ฟรีอยู่ผมขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนานะครับขอบคุณครับ